สนุกจริงๆเลย ไหนกินขนมปังกับเบคอนหน่อยสิอมยมยมหืมอร่อยมากเลย ดูทีวีช่อง โมโนยี่สิบเก้าดีกว่า โอ๊ยเปลี่ยนดีกว่าดู Netflix ดูเรื่อง All of Us ดีกว่า มัธยมซอมบี้ พ่อพ่อพ่อเก็บไว้ดูตอนนอนไหมไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวลูกนอนไม่หลับกันทันที เฮ้ย นี่ฝีมือแม่อร่อยมากเลยนะอย่างนั้นเขาเรียกชมตัวเองแล้ว แม่ดู YouTube ดีกว่าช่องนี้เขาสอนวาดรูปด้วยเนี่ยจะได้เอาไปสอนลูกวาดรูป อ๋อ โอ้สนุกจริงๆ ใส่กาแฟหน่อย ชุบ เสร็จแล้วอืมอร่อยจริงๆ <laughs> พิกเลสของหนูน่ารักจังเลย น้องทำอะไรอยู่เหรอวาดรูปอยู่ค่ะ <laughs> กินไอติมได้อ้ำยำยำ <laughs> พี่นิชา ขอไปแอบดูหมาก่อนแป๊บนึง หมาน้อยแสนน่ารัก <laughs> แต่งหน้านิดนึงชุบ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  <laughs> มานั่งนี่เหมือนเดิมดีกว่า <laughs> น้องน้องน้อง อะไรเหรอคะพี่นิชา น้องน้องจำเจนั่นได้ไหมที่เมื่อวานเราไปเล่นกันน่ะ จำได้สิคะทำไมเหรอคะลองออกไปดูข้างนอกกันไหมเผื่อเขาจะอยู่แถวนั้น เออจะไปดูทำไมอะเดี๋ยวเขาไล่ให้เราไปเล่นเกมนั้นอีกอะ พี่คิดว่าเขาเป็นคนหลอกลวง พี่ก็คิดว่าจะไปแจ้งตำรวจจับเขาดีไหม ฮะ ดีเลยค่ะหนูจะได้ไม่ต้องเห็นอีกหนูจะได้ไม่อยากเล่นหนูจะเล่น Roblox แทนสนุกอีก นั้นออกประตูกันเถอะโอเค โอ้สวัสดีจ้าน้องสาวสนใจมาเล่นเกมนี้ไหมจ้า obby เหมือนใน Roblox แต่มันอยู่ในเมืองโตกาจ้า ยี่สิบบาทเองจ้าวิคนเดียวซะด้วยโอ้ยถ้าเหมือนเมื่อวานนะสองคนได้สี่สิบบาทวันนี้อันเดียวได้ยี่สิบบาทเหมือนเดิมแน่เลยอ่ะอ่ะ ถ้าสนใจสามารถซื้อรูปภาพนี้ได้นะจ๊ะฮักกี้วักกี้จ้าขายคนละอืม หนึ่งพันบาทจ้า พูดจริงๆเหรอคะ โหวาดไม่สวยเลย สู้ฉันไม่ได้วาดสวยกว่านี้อีกฉันจะเอาเงินไปซื้อแบบนี้ทำไมล่ะคะแม่ฉันก็ว่าแน่เลยล่ะค่ะ สู้หนูวาดเองก็ได้ล่ะค่ะถ้าไม่อยากได้รูปภาพก็สนใจไหมจ๊ะมาเล่น obby ที่อยู่ในเมืองโตก้ากันไหมยี่สิบบาทเองนะอันนี้ตั้งหนึ่งพันกว่าบาท ว้าวน่าเล่นจังเลยทุกอย่างจะคล้าย Roblox เลยจ้ะแต่ตัวเราจะเข้าไปจ้าจ้าทุกอย่างเหมือนเบ๊ะเลยอยู่แถวไหนแล้วคะ อ๋อมาตามฉันเลยจ้าจ้าว้าว <laughs> หนูได้ยินเสียงอะไรคุ้นๆนะคะพี่นิชา ออกมาดูกันดีกว่า พี่นิชานั่นใช่เจ๊คนที่หลอกเราหรือเปล่า ใช่แล้ว เขากำลังหลอกคนอื่นอยู่แน่เลยคนอื่นกำลังโดนหลอกแจ้งตำรวจ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วมา โอเค วาร์ปเลยสามสอง ลองเข้ามาเล่นดูนะเหมือนจริงมากเลยละจ้ะจริงเหรอคะคุณเจ คุณตำรวจคุณตำรวจมีโจรมีโจรมีคนไม่ดี ไปแอบดูหน่อยสิว่าใครมาเข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วครับ เกิดเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ ครับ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 เออพอดีมีเจ๊ค่ะคนหนึ่งหลอกทีก้าละค่ะทีก้าคือใครครับน้องสาวของดิฉันเองค่ะ พี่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 นิชาเขาเป็นเอิมตำรวจหรือว่าสามเหลี่ยมอะคะพี่นิชาก็ไม่รู้ช่างมันเถอะคุยกับเขาดีกว่า ผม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 ไม่ใช่ตำรวจแต่ผมคือ ผู้ช่วยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปคุณเอ้ยเดี๋ยวผมจะพาคุณไปหาเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ <laughs> เอิมคุณคะพอดีเอิมหนูคุยแล้วกับคุณก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะนั่นคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกันแล้วกัน โอเคค่ะ <laughs> ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะคุณตำรวจ เกิดเครื่องเอ้ยเกิดเรื่องอะไร กันเหรอครับ พอดีจะมีคนไม่ดีจะมาหลอกเด็กอะค่ะ หลอกพาเด็กมาเล่นเกมค่ะเกมอะไรน่ะ เกมที่มันคล้ายๆ Roblox ค่ะแต่แค่มันอยู่ในเมืองโตกาแล้วเขาหลอกเรา เขาบอกว่าขายยี่สิบบาทแต่พอมีเด็กสองคนก็กลายเป็นสี่สิบบาททั้งนั้นเลยค่ะอ้าวเขาก็บอกถูกแล้วนี่ แต่มันเป็นเกมหลอกเด็กอะค่ะเข้าไปข้างในไม่เหมือนใน Roblox เลย เขาเป็นคนแปลกหน้าด้วย เอาเหรอนั้นพาคุณตำรวจไปดูหน่อยสิขอกินโดนัทคำหนึ่งก่อนนะ ได้ค่ะได้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปด้วยนะครับ ครับได้เลยค่ะ เดินจับแน่ <laughs> ไหน นี่ค่ะคุณเจ๊คนนี้แหละค่ะ คุณตำรวจมาเอาแล้วสิคนรู้แน่เลย คนนั้นใช่ไหม เออ สวัสดีครับ คุณใช่ เจคนที่หลอก ตังเด็กหรือเปล่าครับ เออเออเปล่านะคะ เดี๋ยวผมจัดการเองครับ เดี๋ยวผมจัดการโอเค คุณผู้หญิงครับ ครับครับครับ คุณหลอกตังเด็กหรือเปล่าครับครับครับ เปล่าค่ะค่ะค่ะ แต่เด็กสองคนคนนั้นหลอกเอ้ยบอกคุณเอ้ยบอกผมว่าคุณเป็นคนหลอกตังเด็กนะครับครับครับ ฉันไม่ได้หลอกตังเด็กครับครับครับโอ้ยพอได้แล้วครับจะครับครับครับหรือจะคระคระคระกันทำไมเนี่ย นั่นน่ะสิพี่นิชาเขาเล่นอะไรกันเนี่ย ให้ผมจับแต่โดยดี เจ้าหน้าที่พาไปสถานีตำรวจเดี๋ยวนี้ รับทราบครับครับครับ จับเดี๋ยวนี้จับตัวเข้า อ้าวฉันฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับคุณทำเด็กสองคนนั้นเป็นคนบอก ไม่ ร้านของฉันฮะ เจ๊คนนะครับเป็นอะไรอ่ะก็นิสัยดีกันนี่ ฉันฉันขอโทษนะคะ อย่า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 พาฉันติดคุกเลยค่ะไม่ได้ครับ มันเป็นกฎ เอิม คุณชอนไปหยิบกุญแจมาหน่อยได้เลยครับ ครับครับ ตึบตึบตึบคุณเชิญเดินได้เลยครับ เข้าไปเลยครับ ไม่ ล็อกคุก คุณเป็นคนไม่ดีหลอกเด็ก หลอกตังเด็กต้องติดคุกครับ ใช่ครับครับครับ โอ้ยเราไม่น่าไปหลอกเด็กเลย ทำไมเจ๊คนนั้นเดินตับน่ะ ฮะก็ไม่มีอะไรแปลกนี่ นักสืบจิ๋วนี่ทำอะไรก็ได้เก่งเหมือนกันนะเนาะ พี่นิชาพี่นิชาชมตัวเองหรือเปล่านะ เอ้าชมหนูด้วยสิหนูก็เป็นนักสืบจิ๋วนะ แต่เมื่อวานพี่เชคก็เดินหลอกนะ <laughs> ถึงแม้จะเร็วแต่ขอให้ลาไปก่อนบ๊ายบายนั่นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะกดกริ่งด้วยนะคะบ๊ายบาย พี่นิชาพูดอะไรอ่ะ ฟังไม่ออกเลยอ่ะ ให้ดิก้าพูดดีกว่า เฮ้ยพี่นิชาพูดยังไม่ดีตั้งหนู สำหรับคลิปนี้นะคะครับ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  อยากให้นิชาและทิก้าทำคลิปเรื่องอะไรอีกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะหรือว่าจะนักสืบจิ๋วเรื่องอะไร สอนหาอะไรจัดบ้านสีอะไรสามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ นั้นก็สำหรับคลิปนี้อีกนะคะก็อย่าลืมกดไลค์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 แล้วก็กดแชร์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 แล้วก็กด subscribe เอ้ยไม่ใช่ไม่มีไม่ใช่ subscribe ใคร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 นะคะ คอมเมนต์เมนต์เมนต์มาด้วยนะคะ สองคนนี้ก็เป็นอะไรนะ